เป็นยังไงบ้างสำหรับงานที่แบบว่าแข่งขันมาถึงรอบสุดท้ายแล้วค่ะในวันนี้
ก็ ให้พี่พูดก่อนนะ ครับ เออ จริงๆเราไม่เรียกว่าการแข่งขันนะฮะสิ่งที่เราทำวันนี้ อ่ามันเป็นการ ให้เด็กมาโชว์เป็นคอนเสิร์ตเหมือนเป็น showcase เขาเลยนะครับหลังจากที่เขาได้เข้าแคมป์ พัฒนาทุกๆอย่าง เป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วก็มีมีการไป ได้ลงถนนไปเป็น busking นะครับไปไปเล่นกับคนดูนะครับแล้วก็ได้ได้ผ่านประสบการณ์มากมายแล้ววันนี้มันเป็นการ น้องจะได้มาโชว์สิ่งที่เขาได้รับจากแคมป์นะครับ แต่แน่นอน มันก็ต้องมีการ โหวตว่าใคร พัฒนาการได้ได้ดีสุดนะฮะสอบได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันก็คงมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะที่มาแข่งขันกันเลยทุกคนมาร่วมมือร่วมใจกันแม้กระทั่งเซอร์ไพรส์หลายอย่างที่เราเตรียมไว้เนี่ย เราอยากให้รู้ว่านี่คือ Family ของ The Way ที่แบบ เราอยากจะสร้างความรู้สึกใหม่ๆว่า ดนตรีไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันแต่เป็นการนำเสนอสิ่งต่างๆ ที่ นอกกรอบก็ได้ในกรอบก็ได้แต่ว่าที่สุดแล้วเขาก็ต้องเลือกเอาว่าเขาอยากให้คนดูชอบเขาแบบไหน
พูดถึงพัฒนาการของน้องๆว่าดีกว่าเพราะว่าพวกพี่ก็คือเห็นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็คล้ายๆกับพี่ๆคือได้เห็นตั้งแต่วันที่เขาออดิชั่นเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้นั่งนั่งดูทุกๆวงที่แบบส่งออดิชั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าหลายๆวงที่เราเห็นตอนที่ส่งในคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับวันเนี้ยน้องเขาเดินทางมาไกลมากๆเลยพัฒนาการมาไกลมากๆแล้วก็มีมีหลายวงที่ วันนี้ก็เขาก็พร้อมที่เขาจะแบบ คือเหมือนรอเวลาที่เขาจะผลิตผลงานตัวเองแล้วอะคือเหมือนกับเขาค่อนข้างเขาเติบโตทั้งในเรื่องของแบบโอเคเรื่อง skill ก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาเติบโตในเรื่องของ mindset ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนที่แบบเข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้แล้วก็มาช่วยกันเหมือนกับ fill in หลายๆอย่างให้กับเขาในเรื่องของการการที่แบบจะเป็นศิลปินจริงๆต้องทำอะไรบ้างซึ่งสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับทุกๆคนที่พูดเหมือนๆกันหรือนอกเหนือจาก skill ก็คือเรื่อง mindset ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าน้องๆหลายๆวงเข้าใจเรื่องนี้แล้วแล้วเขาก็แบบพร้อมที่จะเติบโตไปเติบโตมากๆจริงๆค่ะจากวันที่เราเห็นเขาในออดิชั่น
อ่าอย่าง
ครับ
อ่ะพัฒนาการน้องๆเป็นยังไงบ้างเพราะเราเห็นแต่วันแรก
ก็ดีขึ้นมากครับหลังจากที่ผ่านแบบกระบวนการต่างๆไปแล้วเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้คือเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันเรารู้สึกว่าเด็กๆก็รู้สึกอย่างนั้นเราสัมผัสได้ว่าน้องๆไม่ได้รู้สึกว่าแต่ละวงมาแข่งกันทุกคนแบบเป็นเพื่อนกันหมดแล้วก็วันเนี้ย
เขา รักกันมากด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เห็นกัน
คือเราเห็นเราเราเห็น energy นี้ตั้งแต่ตั้งแต่ในช่วงแบบโครงการที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยก็ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีครับมันเป็นมันเป็นตัวเซตเริ่มต้นที่ดีให้กับน้องๆในการแบบว่าที่จะเป็นศิลปินอาชีพในในวันข้างหน้าอย่างที่พี่นิกบอกเลยว่าดนตรีมันมันมันแข่งกันไม่ได้รสนิยมมันต่างกันสุดท้ายแล้วเราให้คนฟังคนดูตัดสินมากกว่าว่าเอ้ยคุณชอบแบบไหนวงไหน
ชอบแบบนี้
อ่าอย่างพี่โอเห็นพัฒนาการน้องๆอย่างครั้งก่อนก็คือไปแบบไปร่วม busking ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ เหมือนที่เป็นรอบตั้งแต่แรกแรกก็รู้สึกว่าเราอึ้งตลอดว่าแบบทั้งความสามารถแล้วก็การพัฒนาการที่มันก็ค่อนข้างก้าวกระโดดสำหรับผมเหมือนกันนะที่แบบว่าเราเหมือนว่ารอบนึงที่เราเคยสอนน้องเรื่องการเขียนเพลงแล้วพอมาเจออีกทีนึงเขาสามารถทำได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเราได้อยู่ตรงเนี้ยเห็นการพัฒนาตรงนี้ตลอดเราก็ยิ่งเห็นมิตรภาพของน้องผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบน่าประทับใจเพราะว่าเอ่อเหมือนเขามีความฝันแบบเดียวกันแล้วก็ทำสิ่งนี้ร่วมกันมันมันมันจะเป็นพลังพลังบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสวยงามมาก
เรียกว่าน้องๆก็คือเหมือนจะพร้อมที่จะไปเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้ว
ก็ต้องถามพี่ๆที่เป็นศิลปินคุณ
ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับบางทีมันทำให้เราย้อนคิดถึงสมัยเราเล่นดนตรีใหม่ๆ
เออ
ตั้งวงกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็น energy ที่ที่ดีมาก
คือเขาน้องๆเขาก็เล่นด้วยกันแบบสนุกสนาน
ใช่ครับ ใช่
เราถามน้องทุกระยะเลยว่าอยากเป็นศิลปินไหม ทุกระยะของแคมป์ทุกระยะของการทำงานร่วมกันเนี่ย ทุกอย่างยังเป็นคำตอบเดิมว่าเขาอยากเป็นศิลปิน แล้วจริงๆแล้วตอนเนี้ยเราเราดูแลเขาเป็นศิลปินฝึกหัดแล้วนะครับ พร้อมที่จะพัฒนาเขาต่อหลังจากการแข่งขันในวันนี้ครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะคิดว่าตอนนี้น้องๆได้อะไรจากค่ายนี้แคมป์นี้บ้าง
โอ้
โห
ก็หลายอย่างนะฮะ
โอ้โห
เนี่ยแพทก็เป็นคนที่ train นี่ก็ train นี่ก็ train ช่วย train อยู่
ก็เรื่องหนึ่งน่าจะเป็นหลักๆเลยเมื่อกี้ที่พูดกันไปหลายรอบแล้วคือว่าการเป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขัน สุดท้ายแล้วน้องจะค่อยๆเข้าใจในสิ่งนี้แล้วน้องจะเข้าใจว่าแบบเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยกันในตอนนี้ที่แบบแปดวงเนี่ยมิตรภาพที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าขนาดไหนในในอนาคตหน้าข้างหน้าของน้องที่เราจะต้องเดินต่อไปบนเส้นทางนี้ที่เหมือนที่แจ๊บอกว่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นมันเหมือนกับถ้าน้องวงไหนได้เริ่มต้นเหมือนกับปล่อยซิงเกิลแรกของตัวเองขึ้นมาเนี่ยนั่นนะคือจุดปล่อยตัวที่แท้จริงแล้วนั่นคือสนามสนามจริงสนามเด็กเล่นของจริงที่น้องๆจะต้องลงไปเจอประสบการณ์อีกมากมายก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แพทย์ว่าน้องน่าจะได้มากที่สุดว่าจะเก็บมิตรภาพตรงนี้ไว้ให้มากที่สุดแล้วก็แบบสิ่งที่พี่ๆพูดไว้วันนี้มันอาจจะไม่
อืม
get เพราะว่ายังไม่เจอแต่ว่าข้างหน้าถ้าน้องลงไปสนามจริงแล้วเจอเนี่ยอาจจะแบบมันอาจจะมีคุณค่าขึ้นมาในวันนั้นอะไรเงี้ย
ผมว่าเหมือนเหมือน The Way พยายามเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆเจอเจอสิ่งที่จะต้องเจอข้างหน้ามากกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่าพื้นฐานในการแบบทำผลงานเองได้อย่างเงี้ยการ perform บนบนเวทีอ่าสิ่งที่วงดนตรีควรจะต้องรู้ มันไม่ใช่แค่แบบทำเพลงอย่างเดียวนะ มันประกอบด้วยหลายปัจจัยมากๆ
ที่เมื่อกี้พูดกันเยอะก็คือเรื่อง mindset อันเนี้ยเราเรา ลงลึกถึงเรื่องพวกนี้เลยนะครับ มีการเข้าไปเหมือนกับพยายามที่จะ เอ่อสร้างความรู้สึกสร้างความคิด attitude อะไรต่างๆนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่า skill หรือการแต่งเพลงหรืออะไรเงี้ยไอ้นั่นมันเป็นเรื่อง basic มากเลย แต่วิธีคิดของเขาต่างหากที่ที่เราเราเราอยากจะผลักดัน แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีการกดทับหรือครอบอะไรเลยนะเราพยายามดันจากข้างล่างข้างในเขาออกมาให้ได้มากที่สุด ให้เขาใช้แอปในตัวเขาเยอะแยะที่ไม่ได้ใช้อะโหลดไว้แล้วไม่ได้ใช้ โหลดมาจากพระเจ้าแล้วไม่ได้ใช้ มาใช้ในงานนี้ แล้วเขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เยอะนะครับ
เรียกได้ว่า up skill เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วเท่าที่ เวลาและงบประมาณนี่ <laughs> ที่เรามีจะทำได้นะแล้วพี่ยืนยันว่านี่คือเวเวทีที่ทุ่มเทที่สุดแล้วนะครับ แล้วเราหวังว่าการให้โอกาสเขาเนี่ย มาก ๆ เนี่ย วันหนึ่งถ้าเขาประสบความสำเร็จเขาก็ให้โอกาสเราในในการได้ได้คนเก่งๆ ได้ ศิลปินดีๆ มาประดับวงการที่ว่า ถึงตอนนั้นเขากลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีคุณค่ามากๆ มันก็คุ้มค่าแล้วครับ และที่สำคัญก็คือว่าคนที่เห็นคุณค่าเรื่องแบบนี้มันเยอะด้วย ที่ที่ยืนอยู่เนี่ย ก็ไปบังคับมาก็ไม่ได้นะ นะเขาก็เนี่ยต้องถามทุกคำเลยว่า อยากมาช่วยกันไหมนะทุกคนก็เต็มที่ครับ
อ่ะสำหรับงานในวันนี้วันนี้น้องๆมีความพร้อมคิดว่าน้องๆมีความพร้อมกันมากแค่ไหนแล้ว
ไม่เห็นเนาะพี่เห็นเมื่อวานนี้พี่มาดู sound check อะไรเงี้ย ก็ <coughs> พร้อมไหมเนี่ยคำว่าพร้อมเนี่ยมันไม่ไม่มีคำว่าพร้อมอยู่แล้วในชีวิตทุกคน
ใช่
<laughs> แต่ว่าที่เห็นคือเขาเตรียมตัวมาในเวลาที่เขามีเนี่ย แต่ละวงเนี่ยใช้มันอย่างอย่างสุดฝีมือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นเองว่าเขาได้ใช้ทุกวินาทีของเขาในชีวิตเขาอะขนาดไหน แล้วมันมันเปลี่ยนแปลงขนาดไหน พี่สามท่านเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกว่ากว่าพี่ เพราะว่าพี่ค่อนข้างเห็นเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เห็นอะไรหลายอย่าง ซึ่งเขายังอั้นอยู่นะ เมื่อวานนี้
กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน
กักไว้
อืม
<laughs> เขายังกักอยู่นะครับแต่ผมว่า
เซอร์ไพรส์หลายอย่างกักไว้ก่อน
มัน มันจะมีปัจจัยตัวแปรก็คือคนดูด้วยอะไรด้วยนะครับ ที่มันจะทำให้ให้บรรยากาศมันมัน มัน มันพิสูจน์ว่าเขา ขนาดไหน
แล้วถามผมนะจากประสบการณ์ที่ไปดูหลาย ๆ ที่ตรงสยามที่อะไรเคยไปมา รู้สึกว่าเขาเขาพร้อมมาก รู้สึกว่าเขาไม่กลัวด้วย
เนี่ยผมรู้สึกเหมือนกันว่า
เขาไม่กลัว
เหมือนเหมือนเราไม่ได้รู้สึกถึงความกดดันเหมือนเวทีอื่นๆที่แบบเฮ้ยน้องๆมาแข่งขันกันแล้วรู้สึกว่าเออเขากดดันอะไรอย่างเงี้ย
เครียดเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาพร้อมจะมาสนุกแล้วอ่ะเขาทุกคนแบบว่ายินดีที่จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่า skill อ่ะ ถ้ามองไปน้องๆทุกคนเก่งอยู่แล้ว แล้ว ถ้าถ้าสำหรับผมอะพร้อมไหมพร้อมกับการเป็นศิลปินอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกเรื่อง mindset เรื่องความพร้อมในใจในตัวเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันจะต้องใช้เวลา แต่ว่าถ้าถามว่าเชื่อไหมว่าน้องเป็นศิลปินได้ผมก็เชื่อ
แล้วตัวตนแต่ละวงเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะ ไม่เหมือนกันแบบแยกได้ชัดเจนมาก ไม่ใช่เกี่ยวว่าแนวเพลงนะ ตัวตนแต่ละวงจะมีเอกลักษณ์ของของเขานะครับ ถ้าวันนี้เขาเขาแป๊กแสดงว่าแคมป์เราผิดพลาด <laughs> เขาต้องทำได้ดีอ่ะเราต้องทำได้ดี แล้วก็วันนี้พี่ๆอ่ะจะไม่มีใครพูดอะไรอีกแล้ว เราจะมานั่งชมการแสดงคอนเสิร์ตของพวกเขาแบบ non-stop เลยครับ
ยังไงอยากให้พวกพี่ๆฝากกำลังใจให้น้องๆในวันนี้หน่อยที่ต้องมาขึ้นเวทีใหญ่กันเลย
อ่ะเลย
ก็ดีใจนะจริงๆมาการได้มาอยู่ตรงเนี้ย The Way แล้วมาเจอน้องๆ ได้มาหยิบยื่นอะไรที่เรามีแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้ มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราเองอ่ะมีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ได้ต่อไฟบางอย่างให้น้องๆได้ก็ก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นน้องๆอยู่ในที่ที่น้องๆตั้งใจไว้ แล้วพี่ก็จะมีความสุขไปด้วย ดีใจกับน้องๆทุกคนด้วย
ใจ
ครับก็เหมือนเหมือนพี่แว่นเลยครับคือดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับโครงการนี้ครับได้มาดูแบบน้องๆตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก ถ้าเรามีประโยชน์กับน้องได้บ้างเงี้ยเราเราก็ดีใจที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้น สุดท้ายก็ฝากเหมือน Chef's Table ครับแบบ enjoy <laughs>
อ่าพี่แพท
ก็ฝากถึงน้องๆแล้วกันจริงๆก็เคยพูดกับน้องๆเรื่องเรื่องนี้ไปน่าจะครบทุกวงแต่ว่าก็อยากบอกอีกรอบนึงว่าแบบเส้นทางต่อจากเนี้ยมันมันไม่ง่ายหรอก แต่ว่าวันนี้น้องได้ได้เริ่มเริ่มเห็นเริ่มรู้ แล้วก็ได้เรียนอะไรหลายๆอย่างไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าเรายังรักที่จะทำมันอยู่อะไรเงี้ยก็อย่าหยุด ไม่มีใครทำให้เราหยุดได้อะนอกจากตัวเราตัดสินใจว่าจะหยุดเอง แล้วก็ ถ้าวันไหนที่ท้อก็อยากให้ย้อนกลับมาคิดถึงช่วงเวลานี้ของน้องๆละกันว่า เราเริ่มทำวงทำไม เราเล่นดนตรีทำไม แล้วเราแบบอยู่กับเพื่อนแล้วเรามีความสุข แล้วเรามีความสุขเพราะเรารักดนตรีใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบฝากน้องๆไว้ละกันว่าแล้วเราพี่ๆจะรอฟังรอดูผลงานของน้องๆในอนาคต
สำหรับพี่พี่พี่เองกลับรู้สึกว่าพี่ได้รับกำลังกำลังใจจากน้องๆนะในการเดินทางในถนนเส้นนี้ต่อนะครับ พี่จริงๆก็มันก็หยุดได้แล้วอะแต่ว่าเราอยากทำต่อเหมือนที่แพทบอกว่าไม่มีใครหยุดเราได้ แล้วพี่ก็พยายามทำนะฮะแล้วก็น้องก็สร้างกำลังใจให้พี่ แล้วก็พี่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พี่มีประสบการณ์มาตลอดหลายสิบปีในวงการเนี่ย ก็พร้อมจะเป็นเป็นคนที่ back up เป็นเป็นกำลังใจให้เขาตลอดไปนะครับ ในเส้นทางสายนี้ ถ้าเขายังยังยังอยู่ในเส้นทางสายนี้ เราก็พร้อมที่จะร่วมร่วมแรงร่วมใจในการขับเคลื่อนกันครับ
อ่าโอเคค่ะ insert เลยค่ะ
คุยกัน